สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ 5 ตุลาคม 2564 นะคะ แล้วก็วันที่ 16 นี่ก็เป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวดำจะเขียนเป็นตัวใหญ่ๆ ให้ FC ของสาวดำได้ดูกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ในห้องก็จะดูรกรุงรังนะคะเพราะไม่มีคนอยู่นะคะ สาวดำเข้ามาก็ถึงได้มาเข้ามาเปิดแอร์นั่งพักผ่อนสักนิดนึงนะคะต่อไปขอโทษไม่ใช่ต่อไปเนาะเดี๋ยวเริ่มกันที่หลวงพ่อพรเลยค่ะ ถ้า FC ทุกท่านได้ดูคลิปของสาวดำติดต่อกันคือเป็นคลิปตัวเลขที่สวนธรรมนะคะ ของหลวงพ่อพรนี่เข้ามา3งวดติดนะคะ4งวดแล้ว4นี่งวดที่5นะคะ หลวงพ่อพรนะคะ เดี๋ยวสาวดำจะเขียนไปตรงนี้นะคะ เพราะว่ากระดาษมันเต็มเนาะเดี๋ยวนะคะ หลวงพ่อพรเนาะค่ะ ท่านก็บอกแล้วนะคะว่าในพรรษาท่านจะให้จนออกพรรษา แต่ทุกๆคนก็คงจะยังไม่ได้ซื้อกันเนาะเพราะว่าเลขมันก็มีเยอะมากมายเนาะอย่าลืมนะคะงวดนี้อันนี้เดี๋ยวนะคะสาวดำค่ะเดี๋ยวสาวดำจะวงกลมไว้ให้นะคะนี่หลวงพ่อพรนะคะ เพราะว่าสาวดำเขียนตัวใหญ่นะคะ กระดาษมันก็เหลือพื้นที่น้อยนะคะสาวดำเขียนแบบนี้ก็รู้กันเนาะสีของหลวงพ่อพรนี่นะคะ นี่งวดที่น่าจะเป็นงวดที่5แล้วเนาะคือท่านให้มางวดแรกไม่เข้านะคะ งวดที่2ก็เข้างวดที่3ก็เข้างวดที่4ก็เข้านะคะทีนี้สาวดำก็จะให้ FC ได้ดูเลยเนาะ <laughs> กำลังนั่งหัดทำนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวท่านผู้ชมแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวสาวดำเขียนให้มันนั่นก่อนนะคะค่ะเนาะค่ะนี่ก็มาดูกันเลยนะ <laughs> หลวงพ่อพรนะคะ เนี่ยค่ะ ของหลวงพ่อพรค่ะ FC แคปไว้นะคะแคปไว้นะในหลวงพ่อพรค่ะชัดเจนไหมนะคะไม่ต้องเห็นหน้าสาวอ๋อสอนอันนี้นะแคปไว้เลยค่ะเนี่ยเลขหลวงพ่อพรเป็นงวดที่5นะคะ1 2 1 2 3 4 5เอ้ยงวดที่6เลยนะเข้า4งวดแล้วนะนี่งวดที่5ก็เป็น6งวดนะคะเพราะว่าท่านให้มางวดแรกไม่เข้าแล้วก็เข้าติดต่อกันมา4งวดนี่งวดที่5นะคะ เนี่ยนะคะเอาแคปนะคะนี่หลวงพ่อพรค่ะสาวดำเขียนไว้ชัดเจนแล้วนะ2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบนนะคะ นี่นี่นะคะ นี่นะคะหลวงพ่อพรอันนี้ให้มาวันนี้นะคะคือวันที่5นะคะ ชัดเจนแล้วเนาะโอเคจ้า ทีนี้ ของหลวง พ่อพรงวดที่แล้วของท่านก็เข้านะคะ คือเข้ามาทั้งหมด4งวดแล้วค่ะนี่งวดที่5ทีนี้เรามาดู นะคะเรามาดูน้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นนะคะ นี่น้องเพ้นให้มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะน้องเพ้นให้มาวันที่3ค่ะ เนี่ยนะคะของน้องเพ้นค่ะ ตอนแรกขอเขาก็ให้6 6 7นะคะ6 7 6 7 7 ช5 7 ช5เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตี หลายๆคนฟังก็ตีเป็นตัวเดียวกันเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะน้องเพ้นให้วันที่3นะคะ ชัดเจนแคปไปเลยค่ะน้องเพ้นเข้ามา 3-4 งวดแล้วนะคะ นี่ของน้องเพ้นค่ะเด็กอายุ2ขวบนะคะ เอาชัดเจนแล้วนะ ชัดเจน <laughs> เอาแคปไว้เนาะโอเคจ้าแคปไว้ ทีนี้นี่ค่ะอันนี้ของพ่อปู่คำแสนให้มา พ่อปู่คำแสนให้มาวันที่ วันหวยออก วันที่1เนาะวันที่2วันที่2วันที่2นะพ่อปู่คำแสนให้เนี่ยแต่สาวดำมาลงวันที่3นั่นนี่ค่ะ นี่พ่อปู่คำแสนค่ะ พ่อปู่คำแสนงวดที่แล้วท่านของท่านเข้านะคะสาวดำจะคัดเฉพาะของ เจ้าไหนที่เข้าพ่อปู่ไหนที่เข้านะคะนี่พ่อปู่คำแสนค่ะ วันนี้วันที่5ตุลานะคะนี่ของพ่อปู่คำแสนค่ะ แคปยังคะ แคปยัง แคปนะแคปแล้วนะ ต่อไปมาแล้วมาแล้วค่ะ มาจริงๆมาแล้ว <laughs> นะคะ นี่เมื่อคืนนี้ค่ะอาม่านะคะ งวดที่แล้วอาม่าก็ให้376ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ376 379ได้เต็มๆนะคะนี่ค่ะ ของอาม่าเข้า3ตัว หลังนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้งวดนี้ให้วันที่16ตุลา725เลขล่าง47นะคะ เห็นไหมคะตรงกันกับเลขน้องเพ้นเลยค่ะ นะคะอาม่าเมื่อคืนนี้ทำพิธีเอาก็ประมาณเที่ยงคืนนะคะ แต่ว่า ท่านไม่อนุญาตให้ถ่าย อาจารย์นะคะนะคะก็ให้สาวดำเป็นคนพูดเพราะรู้ว่าสาวดำพูดตรงอยู่แล้วถ้าใครชอบพูด ตรงๆของสาวดำก็มาช่องนี้นะคะทุกช่องเขาก็พูดตรงๆหมดละค่ะได้เลขตรงไหนเขาก็บอกตรงๆแต่ว่าวิธีท่านไม่อนุญาตให้ถ่ายสาวดำก็ไม่ได้ถ่ายนะคะนี่ของอาม่ามาแล้วค่ะ อาม่านะคะแชร์ไปเลยค่ะท่านผู้ชม เลขซองก็เข้ามา4งวดนะคะเข้ามา4งวดแล้วนะคะงวดนี้ก็ยังไม่เห็นมานะคะก็คงจะอีกสัก น่าจะเป็นประมาณวันที่10มันละมั้งนะคะ ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชัดเจนแล้วก็คงจะถูกใจแล้วนะสาวดำให้เป็นใบๆแบบเนี้ยจริงไหม นะคะ ก็ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ว่าใครเนาะต้องการกำลังใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้องการกำลังใจ <laughs> นานๆจะได้เข้ามานั่งที่บ้านนะคะโอ้ยสาวดำก็ดีขึ้นค่ะ อาการเหนื่อยก็ดีอาการเหนื่อยอาการเพลียก็ดีขึ้นไปตามวัยเนาะพ่อเนาะ ค่ะ เป็นไปตาม อายุไขใช่ไหม <laughs> ค่ะในห้องนี้เป็นห้อง ไม่มีใครอยู่นะคะ สาวดำก็นั่งอยู่กับ นั่นค่ะ ยาย่า ลูกสาวของโตโต้นะคะFC ที่รักค่ะ แคปเอานะคะแคปเอาค่ะเป็นคลิป นะคะหลายๆท่านก็ ถามหาครีมนะคะครีมก็ยังมีอยู่นะคะสั่งมาเลยค่ะสั่งมาเลยก็ทุกท่านต้องการครีมส่งเงินมา 2,000 บาทที่ธนาคารกรุงไทย 4420608141 นะคะ ธนาคารกรุงไทยกับ 4220608141 4220608141 เอาแคปอีกครั้งหนึ่ง อาม่าค่ะ อาม่ามาแล้วนะคะนี่ค่ะอาม่า แคปหรือยังคะแคปอาจจะแคปอย่างนี้เลยอ่ะแคปเลยนะคะ งวดเมื่อกี้นี่นะคะอาม่าก็เข้าและพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็พูดชัดเจนนะคะว่า เวลาที่จะให้โชค แล้วที่สาวดำพูดไปหมดแล้วเนาะคลิปก่อน นี่หลวงพ่อพรนะคะที่ใครยังแคปไม่ทันแคปอีกนะคะ แคปอีกนะคะนี่หลวงพ่อพรค่ะ นะคะงวดนี้เป็นงวดที่5นะคะดูจะเข้าไหมงวดที่5เนี่ยท่านเข้ามาแล้ว4งวดนะคะ หลวงพ่อพรค่ะ แคปแล้วเนาะ ต่อมาพ่อปู่คำแสนค่ะ พ่อปู่คำแสนนะคะ ทางงวดที่แล้วท่านก็ให้เข้านะคะเนี่ยสาวดำคัดมาเฉพาะพ่อปู่ที่ให้เข้านะคะเหลือ ก็เหลือของปู่เกี้ยงของตาเกี้ยงนะคะ ตาเกี้ยงนี่ท่านเป็นอาหารทหารเอกของอาม่านะคะ นี่นะคะ เมื่อท่านได้เสียชีวิตไปแล้วท่านก็ อาม่าบอกนะคะว่าอยู่กับอั๊ว <laughs> นะคะท่านเป็นทหารเอกของอั๊ว นะคะนี่นะคะ นี่ของ ปู่คำแสนค่ะ ปู่คำแสนให้มาแล้วนะคะ มาน้องเพ้นนะคะน้องเพ้นให้หางเดียวตัวสามตัวหางเดียวเลขบนหางเดียวเป็นหน้าอัศจรรย์นะคะน้องเพ้นให้725วันนี้ ที่เอาลงทำเอาเมื่อคืนนี้อาม่าให้725ท่านสังเกตให้ดีนะคะ พ่อปู่บอกว่างวดนี้สาวงวดนี้สวนธรรมดังปังปังแน่นอนว่างั้นนะคะ แคปเอานะคะแคปยังแคปยัง โอเคแคปแล้วเนาะ นี่นะคะสาวดำก็พยายามทำจนได้นะนี่ที่เขียนเนี่ย <laughs> เอาแคปเลยดิสองอาน่า แคปนะคะนี่สองใบเลยนะคะ แคปยังคะ นี่นะคะตัวใหญ่ๆบักเอฟเลยชัดเจนค่ะ1 2 3แคปแล้วนะคะ แล้วทีนี้มาอาม่ากับ หลวงพ่อพรค่ะ แคปเลยนะคะแคปเลยจ้ะแคปแบบรูปแบบนี้เลยเนาะทำได้แล้วค่ะสาวดำก็ งานก็เยอะนะคะ ก็มีเวลาก็ชอบจะมาทำ สะสางนะคะเนี่ยค่ะ แคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ แคปได้ยังเนาะ แคปเลยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้แล้ว <laughs> ค่ะไม่สบายสลายวันนะคะขอบคุณ FC ทุกๆท่านกันรวยเลย <laughs> ค่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดี ความรักกันความสามัคคีปรองดองกันนะคะให้ใจให้กำลังใจกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะจะได้มีโชคมีลาภโชคดีทุกคนนะคะ